หายาก เหรียญเฟื้องรอห้าตราแผ่นดิน ไม่มีรอสอ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายปาจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญกษาปณ์หายาก เอฟ ซี ฮะพูดปุ๊บผิดปั๊บเลยลิ้นแข็งหิวกาแฟแล้วมั้ง <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยเนาะทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าฮะพ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยายก็ว่ากันไปปะปามาสวัสดีทักทายกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อ เหรียญ สมัยรัชกาลที่ห้า เอฟ ซี ฮะวันนี้พูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นเหรียญกระสาบเงินขนาดเล็ก เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญเฟื้องอ่ะดูด้านหน้าก่อนเนาะอ่ะเห็นชัดเจนใช่ไหมนี่คือ วางไว้ได้ไหม เอฟ ซี วางได้เนาะไม่ต้องยกบ่อยหรอกอืมอ่ะปอปาว่าน่ะนี่คือเหรียญเฟื้องสมัยรัชกาลที่ห้า นะเหรียญเฟื้องหนึ่งรอห้าตราแผ่นดินเอาด้านหน้าเป็นรูปพระหลวงรัชกาลที่ห้าของเราพลิกดูด้านหลังเลยปุ๊บนะปุ๊บ อ่ะนี่คือ เหรียญกระสาบเงินหมุนเวียนชนิดราคาเฟื้อง เฟื้องสมัยรัชกาลที่ห้าด้านหลังตราแผ่นดินด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าของเราซึ่งเป็นเหรียญอยู่ในชุดของบาทหนึ่งรอห้าตราแผ่นดินแล้วก็สลึงหนึ่งรอห้าตราแผ่นดิน ผลิตคล้ายๆกันเลย เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นบาทหนึ่งสลึงหนึ่งแล้วก็เหรียญเฟื้องหนึ่งรอห้าตราแผ่นดินพูดถึงว่าผลิตคล้ายๆกันก็คือผลิตครั้งแรกไม่มีรศ ผลิตออกมาในปีรศ เก้าสิบห้า เรื่อยมาจนมาถึงรศหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็ยุติหลังจากนั้นก็ผลิตแบบว่าจารึกรศเป็นรศหนึ่งร้อยอ่า หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมอืมประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี เหรียญเฟื้องหนึ่ง เอฟ ซี ครับวันนี้ปะปามานำเสนอแบบว่าเอาแบบไม่มีรศนะที่จริงเหรียญชุดเนี่ย ถ้าจริงๆเหรียญเฟื้องเนี่ยเขาจะผลิตออกมาครั้งแรกที่ปะปาวางอยู่ฮะทุกเหรียญไม่มีรศเลยทั้งสามเหรียญเนี่ยไม่มีรศเลยนะสามเหรียญสามสภาพเลย เอฟ ซี แล้วก็น่าจะซื้อกันสามราคานะ เฟื้องหนึ่งเนี่ยผลิตมาครั้งแรกแบบไม่มีรศเหมือนเหรียญเนี่ยนะไม่มีรศอยู่ใต้คำอ่าใต้คำว่าเฟื้องหนึ่ง เอฟ ซี ฮะปกติจะมีรศอยู่ด้านล่างนี่นะแต่ทั้งสามเหรียญนี้ผลิตมาครั้งแรกไม่มีรศเลยนะทั้งสามเหรียญนี้ไม่มีรศเลยนะพอผลิตแบบไม่มีรศออกมาครั้งแรก เอฟ ซี ฮะก็หลังจากนั้นก็ผลิตแบบมีรศตามมาอีกก็รศหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์อ่าหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก รู้สึกว่าเหรียญชุดนี้จะผลิตเรียงปีเลย เอฟ ซี ฮะไปจนถึงหนึ่งสองเจ็ดเป็นปีสุดท้าย นะหลังจากนั้นก็ไปผลิตเหรียญอ่าเหรียญช้างสามเสียนนึกออกไหมฮะเหรียญช้างสามเสียนโอ้ยเชื่อผลิตออกมาแล้วไม่ได้ใช้จ่ายหมุนเวียนนะนำไปเป็นเหรียญที่ระลึก ในอ่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเราท่านทรงแบบ ที่เรารู้ๆกันนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะก็ไปเป็นเหรียญที่ระลึกตรงนั้นเลยนะโอ้ยเหรียญรุ่นนั้นแพง เอฟ ซี ฮะเหรียญรอห้าตาอ่าเหรียญเหรียญช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดใช่ไหมของแท้นี่ว่ากันเป็นหลักล้านจะโดนกี่ล้านเท่านั้นเองโอเคเนาะ ยาวเลยใช่ไหมเอาละงั้นเรากลับมาที่เหรียญเฟื้องกันดีกว่า เอฟ ซี ฮะวันนี้พูดถึงเหรียญเฟื้องรอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอเป็นอ่าตราแผ่นดินขนาดย่อหรือว่าขนาดเล็กนะโอเคนะฮะอ่ะ วันนี้ เราคงไม่ให้ข้อมูลอะไรกันมากเชื่อเลยนักสะสมรอฟังทางด้านราคาอยากรู้ทางด้านราคากันมากกว่านะ ทำใจ เอฟ ซี ฮะทางด้านราคาของเหรียญปัจจุบันวันนี้ แตกต่างกับราคาประมูลราคาประเมินราคาที่จารึกลงไว้ในหนังสือต่างๆเนี่ย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะราคาไกลกันราวฟ้ากับเหว ที่หลายคนทราบกันมานั่นแหละ เอฟ ซี ฮะ อ่ะ ทั้งสามสภาพนี้เดี๋ยวปะปาบอกราคาเสร็จแล้วใครคิดว่าราคานี้พอจะขายได้นะ ก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาคุยกับแอดมินช่องของปะปาเนาะถ้าราคานี้ต่ำจนเกินไปไปดูราคาประเมินมาแล้วโอ้โหนะราคา สามพัน สี่พัน ห้าพัน อ่ะประมาณนั้นก็ปะปาก็ ก็คงต้องบอกให้รอกันไปก่อนเนาะเพราะยุคปัจจุบันวันนี้เหรียญเผยโฉมมาเยอะการตลาดก็ซื้อขายกันราคาไม่สูงนักเป็นโอกาสที่นักสะสมรอสะสมเหรียญเนี่ยเป็นโอกาสของท่านเลยที่ได้ซื้อเหรียญไปสะสมในราคาที่ไม่แพง เอฟ ซี ฮะทั้งสามเหรียญนี้ เหรียญเฟื้องผ่านการใช้งานแล้ว แต่สภาพดีเหรียญหนึ่งเฟื้องเช่นเดียวกัน <coughs> ผ่านการใช้งานน้อย สภาพสวยแล้วก็ถ้าพูดถึงจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ง่ายๆเลยครับผ่านการใช้งานน้อยจัดหรืออาจจะไม่ผ่านเลยถ้าปาบอกจริงๆก็คือเหรียญจะไม่ผ่านเลย นะโอเคเนาะดูทางด้านราคากันเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญเฟื้องอ่ะรอห้าตราแผ่นดินด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าของเราแบบนี้ผ่านการใช้งานแบบนี้ คมชัดแบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเม็ดอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเม็ดที่วิ่งขนานคู่กับขอบของเหรียญ เอฟ ซี ฮะคมชัดถ้าขอบคมชัดขอบสมบูรณ์ เม็ดขนานก็สมบูรณ์ไม่ต้องห่วง เอฟ ซี ฮะนะหลังจากนั้นเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญ <coughs> เฟื้องหนึ่งไม่มีรสอแบบว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะผ่านการใช้งานสมบูรณ์ เอฟ ซี อ่ะนะเหรียญนี้บอกกันตรงๆเลยปะป่าเริ่มต้นรับซื้อผ่านการใช้งานเนี่ยขอบสมบูรณ์ฮะเริ่มต้นที่สองร้อย นะหลังจากนั้นจะเป็นสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้า สองร้อยหกอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเริ่มต้นนี่เริ่มต้นที่สองร้อยอย่างแน่นอนนะโอเคเนาะก็อย่าเพิ่งร้อง เอฟ ซี ฮะ อย่าเพิ่งร้องโอ้ว่าถูกจังนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนจบแล้วมาดูอ่าเหรียญเฟื้องหนึ่งสภาพที่สองก็คือสภาพเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานน้อยจัดสภาพเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะก็ก็จะเนี่ยก็ประมาณนี้ที่จริงก็เป็นปฏิกิริยาของเหรียญเงินเขาด้วยนั่นแหละแต่ก็ต้องบอกว่าเก่าเก็บเขาอาจจะมาเจออากาศไง เอฟ ซี ฮะนะอาจจะมาเจออากาศเหรียญเขาก็ออกจากค้ำๆแต่ถ้าใครมองเหรียญเป็น เอฟ ซี ฮะนะเนื้อเนื้อในของเหรียญเขาจะมีเงานะมีเงาวาววับอยู่เหรียญรุ่นนี้ไม่ใช่จะละเอียดหมดนะ เอฟ ซี นะฮะผิวเหรียญเขาก็จะมีบุบุบ้างนะน่าจะเกิดจากแม่ตราแม่อะไรประมาณนั้นแหละนะเหรียญรุ่นนี้ก็โอ้โหเนาะแม่ตาเขาก็สร้างมาตั้งแต่นู่นเลยใช่ไหมกี่ปีที่ผ่านมาล่ะความสมบูรณ์ของแม่ตาก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานไม่ทันสมัยเหมือนแม่ตาปั๊มเหรียญอย่างทุกวันนี้ใช่ไหมสังเกตดูเหรียญรุ่นนี้เขาก็จะมีรอยบุกันบ้างหรือจะตีความหมายว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะแต่ยังไงเหรียญนี้ก็ยังสวยอยู่ก็ตีสภาพเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะนะสภาพเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานน้อยอย่างนี้ปะปาเริ่มต้นให้เหรียญละสี่ร้อยบาทสามร้อย เอฟ ซี นะเอาง่ายเหรียญนี้เริ่มต้นผ่านการใช้งานสองร้อยจะไปจบที่เท่าไหร่เริ่มต้นสองร้อยเหรียญนี้เริ่มต้นที่สามร้อยจะไปจบเท่าไหร่อย่างนั้นดีกว่าสบายใจดีนะสบายใจดี เวลาไปคุยไปประเมินราคากับแอดมินน่ะ แอดมินเขาก็จะสบายใจประเมินราคาง่ายท่านก็รู้ความจริงว่าอ๋อปะปาเริ่มต้นที่สองร้อยนะผ่านการใช้งานแล้วเหรียญเฟื้องเนี่ยหลังจากนั้นเก่าเก็บนะสภาพยังสวยอยู่ผ่านการใช้งานน้อยปะปาเริ่มต้นให้สามร้อยจะไปจบเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเหรียญของท่านเอง เนาะอ่ะต่อมามาดูมาดูสภาพสุดท้ายเหรียญเฟื้องหนึ่ง เอฟ สี่ ห้าเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะ ผิวสมบูรณ์เลยนะเราดูความเงาของเขา นะดูความเงาของเขา นี่คือถ้าปะปาเดาแล้วเนี่ยเหรียญที่โอ้โหถ้าบอกว่าผ่านการใช้งานเนี่ยผ่านน้อยจัดเลย เอฟ ซี ฮะแทบถือว่าจะไม่ผ่านเลยนะแต่ว่าเหรียญเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ก็น่าจะได้ เอฟ ซี ถ้าเขามี <clears throat> นะเนี่ยเนี่ยเขาเขาจะ แม่ตาเขาน่าจะไม่คมพอฮะเขาจะดูเหมือนเหรียญสุดๆอยู่เห็นไหมอ่าเขาจะสุดๆอยู่คล้ายๆกับเหรียญอ่าเหรียญเฟื้องตาแผ่นดินตาอันนั้น เอฟ ซี ฮะเหรียญเหรียญฉัดนะนะเออเห็นไหมเหรียญรุ่นนั้นน่ะ <clears throat> แม่ตาเขาปั๊มมานะ center องศาเขาจะไม่ได้เป๊ะแล้วก็จะมีร่องรอยแบบนี้เหมือนกันนะก็มาถึงรุ่นตาแผ่นดินรุ่นนี้เขาก็ยังมีเห็นไหมฮะนะ แม่ตาเขาอาจจะ ไม่สมบูรณ์พอปะปาคิดแบบนี้นะเพราะว่าจะบอกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเลยไหมก็ไม่เชิงนะดูความเงาของเหรียญเหรียญล้างได้ก็จะไม่เงาแบบนี้ เอฟ ซี เขาจะไม่มีผิวขาวของน้ำหมอกติดอยู่เลยนึกพูดถึงว่าเนื้อเงินนะฮะถ้าล้างแล้วเขาก็จะซีดกว่านี้อยู่แล้วแหละก็ก็พอจะดูออกกันง่ายๆนะก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าดูยังไงเหรียญนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานมาโอเคเนาะอ่ะ แต่ราคาเลย เอฟ ซี นะพูดถึงสอง สองเหรียญนี่รู้ราคาแล้วใช่ไหมอย่างเหรียญเนี่ยปอปาก็ง่ายว่าตีราคาทิ้งไปเลยนะปอปาบอกเลยปอปาไม่กล้าซื้อแพงปอปาจะตีราคาให้แบบทิ้งไปก่อนเลยเพราะยุคปัจจุบันวันนี้ ลำบากมากเลยการสร้างราคาเหรียญราคาแพงใช่ไหมก็อย่างที่เรารู้เหรียญเผยโฉมมาเยอะ อ่ะ เอฟ ซี ฮะเหรียญสุดท้ายนี้ตีความหมายว่าเหรียญผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานถึงระดับนี้เลยนะ ก็แล้วแต่ท่านจะคิดนะปะปาก็หมดหนทางจะช่วยช่วยซื้อราคาแพงจริงๆอ่ะก็ไม่น่าจะเกินหกร้อยบาท หกร้อย อาจสูงกว่านั้นปอปาตีราคาเริ่มต้นที่ต่ำไว้ก่อนนึกออกไหมฮะปอปาจะได้มีที่อ้างอิงบ้าง <laughs> เอฟ ซี ฮะเหรียญเฟื้องหนึ่งรอห้าตราแผ่นดินไม่มีรอสอเหรียญแรกผ่านการใช้งานชัดเจนแต่สวยจัด เริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจะไปจบกี่ร้อยไปคุยกับแอดมินแล้วเหรียญที่สองฮะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยจัดบวกเก่าเก็บด้วยสภาพผิวของเหรียญที่ให้ปะปาดูเช็คแล้วเหรียญนี้เริ่มต้นที่สามร้อยไปจบที่สี่ ห้า หกหรือว่าเท่าไหร่ร้อยก็ไปคุยกับแอดมินนะ หลังจากนั้นมาดูสภาพสุดท้าย เฟียงอ่าเฟียงและ เอฟ ซี เฟืองหนึ่งนะเฟืองหนึ่งไม่มีรอสอเช่นเดียวกันอ่ะเริ่มต้นที่หกร้อยนะหกร้อยแต่ขอสภาพที่ว่าก็ เอฟ ซี เข้าใจนะขอขอบไม่บิ่นแบบนี้นะนะถ้าขอบบิ่นแบบนี้ก็อาจจะลงไปที่สี่ร้อย ห้าร้อยไหม เอฟ ซี ฮะนะก็เริ่มต้นกันที่ปปาปไปก็หกร้อยใช่ไหมจะเป็นเจ็ด แปด เก้าไหมปปาไม่มั่นใจต้องขอดูเหรียญก่อนโอเคเนาะ เวลาปปาประกาศรับซื้อเหรียญแล้ว เอฟ ซี ฮะถ้าส่งได้ให้ส่งอย่าคิดว่าให้ปปาประกาศไปก่อนเดี๋ยวสองเดือนสามเดือนเจ็ดเดือนห้าเดือนแล้วปปาต้องขึ้นราคาแน่นอนณปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ฮะตลาดเหรียญผันผวนเนื่องด้วยเหรียญเผยโฉมมาเยอะนะปปาบอกเลยปปาได้เหรียญเข้ามาปั๊บปปาลดราคาลงทันที ไหมก็ขึ้นอยู่กับช่องของปปาปปาไม่ได้เอาเปรียบ ต้องเข้าใจปปานี่ฮะหากปปารับซื้อราคาอย่างนี้ตลอดไป ถ้านักสะสมเทขายเหรียญออกมาใช่ไหมฮะแล้วราคาเหรียญร่วงปปาก็จะขายออกแบบขาดทุนเข้าใจไหมฮะต้องไปศึกษาราคาเหรียญในท้องตลาดบ้านเราด้วยก็คือเขาทำถูกแล้วเอเชียตลาดเหรียญนะพอเหรียญเผยโฉมมาเยอะเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ต้องลดราคารับซื้อเข้าเขาจะไปขายได้ราคาเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาปปาจะขายได้ราคาเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาแล้วก็คือเป็นเรื่องธรรมดาเอฟเซียเขาก็กังวลปปาก็กังวลนะประกาศรับซื้อเหรียญแล้วเนี่ย <coughs> กังวลว่าเหรียญจะเผยโฉมเข้ามาในช่องเยอะ เอฟ ซี นะเมื่อเหรียญเผยโฉมมาเยอะเนี่ยช่องอื่นเขาก็ขายตลาดอื่นเขาก็ขายนะเออในกรในขอก็ขายหมดใช่ไหมพอเหรียญถึงมือเขาเยอะถึงมือปปาเยอะเนี่ยเพราะหลายช่องเขาก็ประกาศรับซื้ออยู่แล้ว ถ้าหากเหรียญราคาร่วงล่ะนะฉะนั้นราคาเหรียญในช่องของปาจะไม่อยู่นิ่งเฉยฮะประกาศรับซื้อแล้วมีโอกาสที่จะ drop ราคาลงหากเหรียญถึงมือเยอะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจทางช่องนิดนึงนะฮะเนาะ เอาละเราเข้าใจทางด้านราคาแล้วก็อย่าเพิ่งไปกังวลมากฮะนะก็มีรูปส่งตรวจสอบประเมินราคาก่อนอันนี้เป็นเหรียญที่มีค่อนข้างสภาพสวยและ เอฟ ซี สมบูรณ์นะไม่ใช่สวยแค่ผิว ผิวระยิบระยับนะความสวยก็ต้องมาจากขอบของเหรียญทางด้านหน้าและด้านหลัง เอฟ ซี ฮะแล้วก็มาจากรายละเอียดของกลางเหรียญไม่ว่าจะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือพระบรมรูป หรือจะเป็นตราแผ่นดิน นี่คือความสวยของเหรียญเข้าใจไหมฮะนะไม่ใช่บอกว่าจะเป็นเหรียญเงาวับเอ้ยปะปาบอกเหรียญสวยรับซื้อให้ราคาค่อนข้างจะทำยังไงเอาไปล้างดีกว่าประมาณนั้นล้างมาแล้วแต่เหรียญของท่านขอบหายโดนของแข็งกระทบกระแทกอะไรประมาณนั้นกลางเหรียญมีแต่แผลเป็นอย่างเงี้ยต่อให้นวลเพาะมาอย่างนี้ยังไงปอปาก็คิดว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วเป็นเหรียญล้างอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะฉะนั้นก็ ความสวยไม่ใช่อยู่ที่ความเบาวับของเหรียญสดใสของเหรียญปุ๊บๆนะฮะต้องอยู่ที่ ลาอาลวดลายของเหรียญทั้งหมดด้วยเนาะผ่านการใช้งานแล้วเขาสวยก็เขาสวยแบบผ่านการใช้งาน เอฟ ซี สมบูรณ์แบบผ่านการใช้งานเนาะผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจะไปจบที่กี่ร้อย ขึ้น <coughs> อยู่กับสภาพผิวเหรียญเหรียญที่สองฮะผ่านการใช้งานน้อยบวกกอกเก็บฮะเริ่มต้นที่สามร้อยจะไปจบที่กี่ร้อย แล้ว <coughs> เหรียญสุดท้ายไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะเริ่มต้นกันที่หกร้อยนะ ถ้าปะปาได้เหรียญมามากราคาก็จะนิ่งอยู่ที่หกร้อยราคาก็อาจจะนิ่งอยู่ที่สามร้อยราคาก็อาจจะนิ่งอยู่ที่สองร้อยเช่นเดียวกันก็อาจเป็นไปได้โอเคเนาะสำหรับใครที่มีฮะหากราคานี้ท่านคิดว่าท่านที่จะแบ่งปันออกได้นะ ทางเราก็มีช่องทางการติดต่อให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วล่ะนะก็ไม่ว่าจะเป็น ไลน์เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์นั่นแหละ เอฟ ซี ใต้คลิปวิดีโอนะนะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อนแล้วก็ ถ่ายรูปเหรียญทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังส่งให้แอดมินดู แล้วก็ตกลงทางด้านราคากันเราไม่โกรธกันนะฮะหากเราส่งมาแล้วแอดมินเขาไปในทิศทางราคาเดียวกันกับท่านไม่ได้ท่านไปทิศทางกับแอดมินไม่ได้เราไม่โกรธกันเอาไว้โอกาสหน้าเราก็กลับมาเจอกันใหม่ใช่ไหมฮะนะช่องของปาปาก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้ฉะนั้นครั้งหนึ่งครั้งสองหากว่าเราไม่สามารถตกลงราคากันได้เราจะไม่โกรธกันเราจะไม่ว่ากันเนาะทางช่องของเรารับซื้อเหรียญเข้ามาเพื่อ มาแบ่งปันขายออกเพื่อเอากำไร เอฟ ซี ฮะก็คือเป็นการค้าอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน <coughs> โอเคเนาะก็ติดตามราคาของเหรียญไม่ใช่บอกให้ท่านทางบ้าน เอฟ ซี ทางบ้านติดตามราคาเหรียญอย่างเดียวแม้กระทั่งช่องของปะปาก็ติดตามราคาเหรียญเช่นเดียวกันนะโอเคเนาะเหรียญเผยโฉมมาเยอะตรงนี้ก็ยังตกตกอยู่ในอันตรายกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญอย่างปะปาหรือเป็นผู้ขายเหรียญอย่างท่าน ที่นั่งอยู่คลิปปะปาอยู่ขอให้เข้าใจปะปานิดหนึ่งเอาละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ใครที่มีเหรียญเฟื้องปะปารับซื้อเดี๋ยวไอพีหรือว่า เอฟ ซี ฮะถ้าหากปะปาไม่ทำไม่ได้ทำคลิปวิดีโอง่ายใช่ไหมใครมีเหรียญสลึงเนี่ยนะสลึงหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นแบบมีรสหรือไม่มีรสเฟื้องหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะนะปะปารับซื้อนะปะปารับซื้อหรือเหรียญรอห้าตราแผ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวทางด้านราคาเรามาคุยกันนะเอาสลึงหนึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นแบบไม่มีรสรสหนึ่งไล่กันไปเรื่อยเลย เอฟ ซี ฮะนะไล่กันไปเรื่อยเลยใครที่มีนะสลึงหนึ่งรอห้าตราแผ่นดินเนี่ยนะเอาเช่นเดียวกันเนี่ยเอาปะปารับซื้อหรือว่าเหรียญบาทหนึ่งรอห้าตราแผ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะแต่ว่าหลักๆวันนี้มามาเสนอเอานำเสนอรับซื้อเหรียญเฟื้องใช่ไหมแต่ว่า เผื่อปอปาจะยังไม่ได้ทำคลิปของอ่าเหรียญหนึ่งสลึงใช่ไหมฉะนั้นใครมีหนึ่งสลึงก็ส่งมาได้เลยราคานี่ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะไม่ไม่มีเกินกันสักเท่าไหร่ เอฟ ซี นะโอเคเนาะเอาเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ